สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอีกสูตรที่แอดจะนำเสนอนะคะก็คือสูตรเด่นล่างนะคะแอดเรียกว่าเด่นล่างนะคะสูตรดาวหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือสูตรดาวหนึ่งนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะก็เข้า นี่นะคะ1ธันวาคม65ที่ผ่านมาออกไป0508นะคะ เราสูตรเราได้2310นะคะ ล่างออก08ก็เข้ามาที่สูตรนะคะเดี๋ยวงวดนี้เราจะมาตามต่อกันนะคะก่อนที่เราจะเริ่มทำสูตรนะคะเรามาดูคำเตือนก่อนนะคะทุกคน คำเตือนนะคะสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้นนะคะคำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะจากช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะสูตรมันก็แอดก็ทำมาตามสถิตินะคะตัวเลขที่เข้ามานะคะแล้วก็คำนวณตามนั้นนะคะไม่ได้ไปหมุนกองสลากนะคะไม่ได้มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากเราแค่คำนวณเพื่อเลือกซื้อเท่านั้นเป็นการประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อบางคนไม่รู้ว่าจะซื้อเลขไหนก็ บางคนฝันก็ซื้อตามเลขฝันบางคนก็ไม่มีตัวซื้อนะคะแต่ว่าไม่รู้จะซื้อตัวไหนก็ลองดูตัวเลขพวกนี้ไปประกอบการพิจารณาแล้วกันนะคะอันนี้เด่นล่างดาวหนึ่งนะคะวันที่1มิถุนายนนะคะ65นะคะ ผลออก19602นะสูตรที่เราได้2310อันนี้ มันเข้าทั้ง เราต้องดูล่างนะคะออก02อันนี้ก็เข้ามา02นะคะเข้า2เด้งไปเลยนะคะ งวดถัดไปวันที่16มิถุนายน65นี้นะคะ ผลที่เราคำนวณได้ก็คือ4532ล่างออก92นะคะก็มาที่เลข2นะคะเข้าหน่วยล่างนะคะ1เด้งนะคะ งวดวันที่1กรกฎาคม65นะคะ ผลที่เราคำนวณได้8976นะคะผลออกที่61นะคะก็มาที่เลข6นะคะซึ่งเป็นหลัก10ล่างนะคะงวดวันที่16กรกฎาคม65นะคะสูตรของเราคำนวณได้7865นะคะ7865 7865แล้วก็ผลออกที่53ก็มาที่เลข5นะคะเข้าที่หลัก10ล่างนะคะแล้วก็วันที่1สิงหาคม65ตรงนี้นะคะเราคำนวณได้6754นะคะออกที่14ก็เข้ามาที่เลข4นะคะเข้าหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ วันที่16สิงหาคม65นะคะ เราคำนวณได้6754ผลออก42ผลออก42นะคะแล้วก็ เข้าที่เลข4ซึ่งเป็นหลัก10ล่างนั่นเองค่ะแล้วก็วันที่1กันยายน65เราคำนวณได้6754ผลออก83รอบนี้หลุดนะคะหลุดแอดก็ยังทำสูตรเดินต่อนะคะทำสูตรไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะหลุดยาวเลยไหมหรือว่ายังจะกลับ กลับมาเข้าอีกนะคะแอดก็เลยยังทำสูตรนี้อยู่นะคะต่อไปวันที่16กันยายน65นะคะ เราคำนวณได้2310ผลออก75รอบนี้ก็หลุดอีกหลุดซ้อนกัน2รอบแต่แอดก็ยัง ไม่ทิ้งสูตรนะคะก็ยังทำสูตรออกมานะคะก็เดินเข้าต่อไปนะคะแอดก็เลยยกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูนะคะวันที่1ตุลาคม65นี้นะคะคำนวณ ได้4532นะคะ4532ผลออก50ก็มาที่5ซึ่งเข้าที่หลัก10ล่างเห็นไหมคะก็ กลับมาเดินอีกนะคะในงวดวันที่16ตุลาคม65นะคะทุกคนค่ะ เราคำนวณได้4532 4532มาที่15ก็เข้าที่เลข5นะคะซึ่งเป็นหลักหน่วยล่างอันนี้ก็กลับมาเข้านะคะ ต่อไปเราคำนวณได้7865งวดวันที่1พฤศจิกายนมาที่70นะคะ70ก็เข้าที่เลข7เป็นหลัก10ล่างนะคะแล้วก็ ต่อไปนะคะเราคำนวณได้7865 7865นี้นะคะทุกคนในวันที่16พฤศจิกายน65ผลออก64เนี่ยตัวเข้ามาที่64ก็คือเข้า6นะคะ หลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็เข้าไป1เด้งนี่งวดวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ คำนวณสูตรได้2310ปรากฏว่าผลออกที่08ก็เข้าที่หลัก10นะคะก็คือเลข0เห็นไหมคะก็เข้านี่ที่เรารอผลไปอันนี้ก็เข้า งวดที่จะถึงนี้เราจะใช้หลักไหนนะคะก็จะใช้หลัก10บนนะคะลบกับหน่วยบนบวก1คงที่นะคะ แล้วก็ได้ตัวไหนนะคะบวกด้วย1บวกด้วย8บวกด้วย9จะได้ทั้งหมด4ตัวนะคะหลัก10บนของเราก็คือ เลข0นะคะหลัก10บนคือเลข0ลบด้วยหลักหน่วยบนหน่วยบนก็คือเลข5นะคะ0 5ก็ได้5นะคะ5บวกกับ1คงที่ ก็ได้6 5บวก1คงที่ได้6นะคะเราเอา6มาตั้งเลยนะคะนี่เขียน6มาตั้งอย่างนี้6บวกเพิ่ม1นะคะนี่6บวกเพิ่ม1ก็เป็น7นะคะแล้วก็7บวกเพิ่ม8เป็น15นะคะก็ใช้แค่เลข5นะคะ เขียนแค่เลข5ตัดเลข1ทิ้งนะคะต่อไป5บวกด้วย9 5บวก9เป็น14ก็ใช้แค่เลข4นะก็จะได้ มาที่6754นะคะงวดนี้เดี๋ยวแอดเขียนตรงนี้ไว้นะคะ16ธันวาคม65นี่นะคะ รอผลเหมือนเดิม ไฟแอดก็กระพริบเนี่ยจะดับไหมเนาะนี่เนาะ ก็ได้6754ก็รอดูนะคะสำหรับแอดชอบไปทางที่6กับ4นะคะ แอดมีความรู้สึกชอบ6กับ4นะคะ เอาไว้ก่อนนะคะอันนี้คือสูตรดาว1นะคะต่อไปอีกสูตรวันนี้แอดจะ EP นี้นะคะแอดจะให้ไปทั้งหมด2 แอด สองสูตรแล้วกันให้สองสูตรเป็นสูตรดาว1แล้วก็ดาว2ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ สูตรดาว2นะคะนี่สูตรดาว2เด่นล่างดาว2นะคะงวดวันที่1ธันวาคม65ผลออกล่างที่08อันนี้ ดาว2มีแค่3ตัวนะคะ สูงเรามีแค่3ตัวอันนี้ได้209หลัก10ล่างก็เข้าที่0ไปนะคะนี่อันนี้เข้านะคะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันนะคะทุกคน เด่นล่างดาว2ของเรานะคะในวันที่1มิถุนายน65นี้นะคะ เราคำนวณได้209ผลออก02นะคะก็เข้าทั้ง0แล้วก็2เข้าไป2เด้งนะคะแล้วก็วันที่16มิถุนายน65นี้นะคะเราคำนวณได้421 421นะคะ421ผลออกที่92ก็เข้าที่เลข2นะคะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะแล้วก็วันที่1กรกฎาคม65เราคำนวณได้865ก็มาที่เลข6นะคะผลออก61เข้าที่6เข้าไป1เด้ง แล้วก็วันที่16กรกฎาคม65นะคะ สูตรเราคำนวณได้754 754ผลออก53แล้วก็มาที่เลข5นะคะเข้าหลัก10ล่างนะคะแล้วก็วันที่1สิงหาคม65เราคำนวณสูตรออกมาได้ที่643 643นี้นะคะผลออกที่14ก็เข้าไปที่เลข4เป็นหลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็ งวดวันที่16สิงหาคม65นะ16สิงหาคม65นี้ผลออกเราคำนวณได้643เหมือนเดิมนะคะผลออกที่42เนี่ยเข้าที่เลข4อีกเหมือนเดิมนะคะเข้าหลัก10แต่รอบนี้เข้าที่หลัก10ล่างนะคะอันนี้ก็เข้า1เด้งแล้วก็วันที่1กันยายน65 1กันยายน65นี้เราคำนวณได้643อีกเหมือนเดิมก็ออกที่83เข้าที่เลข31เด้งนะคะ สูตรดาว2ก็หลุด2รอบเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็นี่วันที่16กันยายน65สูตรมาที่209 209ออกที่75ก็ไม่เข้านะคะวันที่1ตุลาคม65นะคะ สูตรได้421มาที่50ก็ไม่เข้า แล้วงวดต่อไปนะคะงวดถัดมานี้ก็คืองวดวันที่16ตุลาคม65นะคะ สูตรได้421นะคะผลออกที่15กลับมาเข้านะคะคือ หลัก10ล่างนะคะเข้าที่เลข1นะคะ ต่อไปค่ะวันที่1พฤศจิกายน65นี้นะคะ นี่ ได้754นะคะผลออกที่70ล่างนะคะก็มาที่หลัก10ล่างคือเลข7นะคะอันนี้ก็เข้าไป1เด้งนะคะ วันที่16พฤศจิกายน65นะคะ แล้วก็สูตรเราคำนวณได้ 754 754 ผลออก 64 ก็เข้าที่เลข 4 เข้าไป 1 เด้งนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดเลยคือวันที่ 1 ธันวาคม 65 นี้นะคะ ผลออก 80 สูตรคำนวณของเราได้ 209 แอดคำนวณไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ใน EP แรก ๆ เลยในงวดของวันที่ 1 ธันวาคม 65 นะคะ หรือว่าใครที่หาแบบกลัวหาคลิปไม่เจอต้องไปดูใน playlist นะคะ แอดจะทำไว้ว่าเป็นงวดของวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็เข้าไปดูใน playlist นั้นได้เลยนะคะอันนี้ก็เข้าที่เลข 0 เป็นหลัก 10 ล่างนะคะ งวดที่จะถึงนี้เราจะได้ตัวไหนนะคะ16 ธันวาคม 65 สูตรของเราก็คือใช้ 10 บนลบหน่วยบน 10 บนลบหน่วยบน 10 บนก็คือ 0 ลบหน่วยบน หน่วยบนคือเลข 5 0 ลบ 5 ก็เหลือ 5 เหมือนเดิมนะคะ 5 บวก 1 คงที่ 5 บวก 1 5 บวก 1 นะคะ เราต้องบวกจากที่เราคำนวณได้นะ 5 บวก 1 ได้ 6 6 บวก 8 ได้ 14 ก็เอาแค่ 4 นะคะ 4 บวก 9 ได้ 13 ก็เอาแค่เลข 3 นี่ สูตรเด่นล่างของเราได้ที่เด่นล่างดาว 2 เราได้ที่ 643 นะคะ อันนี้ก็ใครชอบตัวไหนก็ลองจับดูนะคะ จะเข้าหรือว่าจะหลุดก็ดูนะคะ แต่แอดคิดว่าน่าจะเข้าอีกนะคะแอดคิดว่าจะเข้าอีกนะคะ แล้วก็แอดจะนำสูตรดาว 1 กับดาว 2 มาประกบกันให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ อันนี้คือสูตรประกบดาว 1 และดาว 2 นะคะ ตัวชนชนตัวไหนชนแล้วมา หรือว่าชนแล้วไม่มา ถ้าบางครั้งนะคะ ชนแล้วไม่มา มันก็จะออกตัวไหนชนมันก็ไม่มา แต่ว่ามันจะมาตัวที่ไม่ชน แปลกมากเลยนะคะอ่ะก็ลองดูกันนะคะอ่ะอย่างเช่นดาว1นี่นะคะแอดก็ยกตัวอย่างดาว 1 มาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 65 นะคะ ถึง 1 ธันวาคม 65 นี่ รอบที่แล้วชน 20 ก็มาที่เลข 0 นะคะ 0 มาหลัก 10 ล่าง อันนี้ก็เข้าตัวชนนะคะนี่ถ้าสมมติว่ามันตัวชนไม่มาก็ตัด 20 ทิ้งใช่ไหมก็เหลือ 31 ฝั่งนี้เหลือ 3 กับ 1 ฝั่งนี้เหลือ 9 ก็จับ 9391 แต่ถ้าตัวชนคิดว่าตัวชนมาก็จับแค่ตัวชน 2 ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าสูตรนี้มาสูตรนี้หลุด อันนี้ตัวชนก็ไม่มาแล้ว แต่ถ้าเข้าทั้งสองเข้าทั้งสองสูตร ตัวชนก็มีโอกาสที่จะมามากนะคะ อันนี้ดาวหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างดาวหนึ่งแล้วก็ยกดาวหนึ่งมาเลยนะคะ ดาวหนึ่งที่แอดบอกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ดาวสองยกมาเทียบชนกันนะคะ อันนี้วันที่ 1 มิถุนายนตัวชนมาที่ 02 นี่ก็เข้า ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ผลออก 02 เห็นไหม ตัวชนมาทั้ง 2 แล้วก็งวดวันถัดไปนี่นะ 16 มิถุนายนเนี่ย ตัวชนที่ 42 ก็เข้า ก็ผลออก 92 ก็เข้าตัวนี้นะคะ เข้าเลข 2 เข้าหลักหน่วยล่าง อันนี้ชนที่ 86 ชน 86 ผลออก 61 ก็มาที่เลข 6 อันนี้ตัวชน 7 กับ 5 ชน 7 กับ 5 มาที่เลข 5 เป็นหลัก 10 ล่าง นี่เป็นหลัก 10 ล่าง อันนี้ตัวชนนะ แล้วก็อันนี้ชน 64 มาที่ 14 ผลออก 14 ตัวชนก็มาที่เลข 4 นะคะ แล้วก็งวดถัดไปนี่นะ ชน 64 ผลออก 42 ก็เข้าที่เลข 4 แล้วงวดถัดมานะคะ ชน 64 แต่ออก 83 ตัวชนไม่เข้าเพราะว่าสูตรดาว 1 หลุด ดาว 2 เข้านะคะ ก็เลยตัวชนก็หลุดด้วยนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้ตัวชนที่ 20 ออก 75 ชนก็จริงค่ะ แต่ว่าหลุดทั้ง 2 สูตรนะ หลุด 2 สูตร ตัวชนก็ไม่มา ต่อไปชนที่ 42 ออก 50 ตัวชนก็ไม่มาอีก เพราะว่าสูตรดาว 2 หลุด ดาว 1 มานะคะ นี่ออก 42 ชนที่ 42 ออกที่ 15 เนี่ย อย่างยกตัวอย่างอันนี้นะ ชน 42 ชน 42 แต่ว่าออก 15 แต่ดาว 1 กับดาว 2 ก็เข้าทั้ง 2 ก็คือตัวชนไม่มาเห็นไหม 4 ก็ตัด 42 ทิ้ง เหลือ 5 กับ 3 กับ 1 อย่างเงี้ย ก็จับ 1 5 1 3 เป็นแค่ 2 ชุดอย่างนี้นะคะ ถ้ามันชนกันก็ดีไม่ดีก็จับทั้งสองทั้งดาว 1 และดาว 2 ประกบกันได้เลยนะคะ ถ้าเล่นตัวละบาทมาจริงก็ได้กำไรเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือ 42 งวดถัดไปชนที่ 75 ออก 70 ก็เข้าที่เลข 7 นะคะ ตัวชนก็มาอยู่ งวดถัดไป ชนที่ 75 ออก 64 เห็นไหมเป็นอีกแล้วเหมือน 42 ตัวชนไม่มา 7 กับ 5 ไม่มาตัด 7 กับ 5 ทิ้งใช่ไหมเหลือ 4 กับ 8 แล้วก็ 6 ก็เป็น 4 8 4 6 ก็มาที่นี่ 64 นี่ ตัวชนไม่มา ดาว 1 กับดาว 2 ก็เข้านะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมานี่นะคะ ชนที่ 20 มา 0 อันนี้คือตัวชนมานะคะ แต่ถ้าตัวชนอย่างที่แอดบอกว่าถ้าคิดว่าตัวชนไม่มา ทุกคนไม่ชอบตัวชนอย่างเงี้ย ก็ตัดตัวชนออกอย่างเช่น 2 กับ 0 ตัดทิ้งก็เหลือ 9391 อันนี้ก็คือมันอาจจะมาเหมือนกรณี 2 รอบนี้นะคะ 2 งวดนี้นะคะเรามาดูว่างวดที่จะถึงนี้นะคะ 16 ธันวาคม 65 เราจะชนตัวไหนนะคะ เอาดาว 1 เดี๋ยวแอดหาดาว 1 ก่อน นี่นะคะ นี่สูตรดาว 1 เราได้ 6 7 5 4 ยกมาเลยนะคะ 6 7 5 4 นะคะ อันนี้คือดาว 1 ต่อไปดาว 2 นี่ ดาว 2 ก็คือ 6 4 3 6 4 3 ตัวชนของเราก็คือ 6 มีนะคะ 6 7 ไม่มี 5 ไม่มี 4 มี 4 มีนะคะ จากนี่ตัวชนจะมาหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าตัวชนมาก็ดูในนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่างแอดชอบเนี่ย ก็ชอบตัวชนอยู่นะ เพราะว่ามันเข้ามาแล้วนะ หรือว่ามันจะเป็นเหมือนงวดนี้เข้าแล้วหลุดหรือเปล่า ถ้าใครชอบก็ตามตัวชนได้นะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าตัวชนไม่มา ถ้ามันเข้าทั้งสองสูตรนะ ก็ตัดนี่ได้เลย ก็จะเหลือ 3 7 3 5 อย่างนี้นะ 3 7 3 5 3 7 3 5 แต่ถ้าตัวชนมาก็เลือกได้เลยนี่นะ อันนี้ก็คือชุดประกบดาว 1 และดาว 2 นะคะ วันนี้แอดก็ยกตัวอย่างให้ 2 สูตรนี้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบแอดขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแอดจะนำสูตรดีๆมาฝากเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ เพราะว่ากว่าเลขจะออกก็อีกหลายวันนะคะ เราก็อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยนะคะทุกคนค่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ